สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วนะครับอันนี้เราหายไปนานเลยนะครับไปทำเล็กเซียวหงซะยาวเลยอันนี้กลับมาครับชอลิ้วเฮียงอันนี้จะเป็นตอนดวงชะตาดอกท้อนะครับหรือว่าราศีดอกท้อนั่นเองนะครับผลงานการเขียนของโกวเล้งการแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับเราก็มาอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นภาคที่6แล้วจากชอลิ้วเฮียงที่มีกัน8ภาคนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยว่าราศีดอกท้อหรือว่าดวงชะตาดอกท้อเนี่ยคืออะไรว่ากันว่าถ้าชายใดเนี่ยอยู่ในคราวเคราะห์ดวงแบบนี้เนี่ยจะมีผู้หญิงมาพัวพันมากแต่ก็อาจจะถึงคราวเคราะห์ที่ถึงตายได้ในภาคนี้ของชอลิ้วเฮียงที่ปกติแล้วจะต้องตาต้องใจสาวๆอยู่บ่อยครั้งแต่ในภาคนี้ความมีเสน่ห์อาจจะทำให้ชอลิ้วเฮียงต้องประสบกับเคราะห์กรรมหนักก็ได้ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่านอกจากสาวๆ3คนของชอลิ้วเฮียงคือโซโยยงซ่งเตียมยีลีอั้งซิวแล้วเนี่ยสตรีที่ผ่านมาของชอลิ้วเฮียงเนี่ยก็จะมีเช่นซิมซังโกเป็นผู้หญิงที่เคยเจอในตอนแรกที่กระโดดเข้ามาแล้วว่าแก้ผ้าเอาดาบพาดคอชอลิ้วเฮียงแล้วก็ยังมีชิวเล้งสู้นะครับเป็นภรรยาของประมุขพรรคกยาจกที่คลุมหน้าแล้วฆ่าตัวตายคนนั้นหรือว่าชอลิ้วเฮียงก็เคยประมือกับกวนอิมศิลาในทะเลทรายรวมทั้งต่อสู้กับเจ้าแม่วังน้ำทิพย์ที่บึงน้ำไม่ว่าจะเป็นเก้งน้ำอีนะครับที่เคยบุกมาบนเรือสำราญเป็นศิษย์ของวังน้ำทิพย์อีกคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งเจี๊ยซิ่วหุนที่เคยทอดกายอยู่ในอ้อมกอดของผู้อื่นรวมทั้งตังซาเนียนี่ภาคล่าสุดเลยที่พบกันในความมืดในเกาะค้างคาวแม้กระทั่งหัวจินจินก็ตามแต่ก็อย่าลืมองค์หญิงปีแป้อีกคนหนึ่งที่เจอกันครั้งแรกก็อาบน้ำโชว์ชอลิ้วเฮียงไปเลยชอลิ้วเฮียงตอนนี้ก็นึกถึงตอนครั้งแรกที่ได้พบกับสาวๆเหล่านั้นนับว่าเป็นโชคชะตาที่ตลกจริงๆเพราะหลายครั้งเนี่ยมันก็เจอกันแบบบังเอิญสุดๆแต่ถ้านับว่าผู้หญิงคนไหนที่ชอลิ้วเฮียงเจอแล้วประหลาดที่สุดน่าหัวเราะที่สุดในครั้งแรกที่เจอกันน่างงงวยที่สุดด้วยก็คือการได้พบเฮียแชร์เพราะว่าครั้งแรกที่ได้รู้จักกันเนี่ยเฮียแชร์เนี่ยตดฟังไม่ผิดครับเฮียแชร์เป็นผู้หญิงที่ตดออกมาและทำให้ชอลิ้วเฮียงได้รู้จักกับนางจำกันได้นะครับว่าภาคที่แล้วเนี่ยถล่มวังค้างคาวมีชื่อสถานที่สถานที่หนึ่งที่ชื่อว่าอุทยานหมื่นวัฒนาที่เป็นของกิมไทหูหยินถ้าจำกันได้ว่าเป็นผู้เฒ่าในยุทธภพที่เป็นตระกูลใหญ่มีบุตรชาย10คน บุตรสาว10คนแล้วก็มีบุตรเขย8คนทุกคนล้วนแต่เป็นชนชั้นประมุขหัวหน้าข้าราชการเจ้าสำนักใหญ่ของยุทธภพทั้งสิ้นบุตรสาวที่ไม่ได้แต่งงานอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นลูกศิษย์ของโคอิงไต้ซือแห่งงอใบแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะได้เป็นผู้สืบทอดอีกด้วยหนำซ้ำหลานชายหลานสาวที่มีอีกจำนวนมากมายเนี่ยทั้งหลานนอกหลานในล้วนแต่ประกอบคุณงามความดีให้กับยุทธภพหลานสาวคนโปรดชื่อว่ากิมเล้งจือคนนี้เคยไปร่วมผจญภัยกับชอลิ้วเฮียงและโอทิฮวยที่เกาะค้างคาวด้วยแต่ในตอนจบนั้นเนี่ยนางเป็นคนที่ฆ่างวนซุยหุนหรือคุณชายค้างคาวและตกทะเลไปด้วยกันซึ่งนางคงจะตายไปตั้งแต่ภาคที่แล้วนะดังนั้นกิมเล้งจือถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งของโกเล้งนะครับที่สามารถฟื้นคืนชีพมาได้เพราะของเล็กเซียวหงเนี่ยเรามีซุปเนื้อวัวไปแล้วปล่อยให้งงกันต่อไปครับยังไงซะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเกิดครบรอบ 80 ปีของกิมไทฮูหยินดังนั้นเนี่ยในเมื่อกิมเล้งจือเป็นสหายของชอลิ้วเฮียงแล้วก็โอทิฮวยขนาดร่วมเป็นร่วมตายกันเลยโดยเฉพาะภาคที่แล้วมีความสัมพันธ์พิเศษกับโอทิฮวยนิดหน่อยสองคนจะไม่มางานนี้ก็ไม่ได้แต่ชอลิ้วเฮียงเนี่ยบอกกับกิมเล้งจือเลยนะว่าอย่าไปบอกใครนะว่าตนเองเนี่ยคือชอลิ้วเฮียงกับโอทิฮวยสำหรับโอทิฮวยงานวันเกิดใหญ่ๆเนี่ยมาอยู่แล้วครับเพราะว่าแปลว่ามันมีสุราเยอะแยะเลยสามารถกินได้ไม่จำกัดและหนำซ้ำงานวันเกิดของคนระดับนี้เนี่ยเขาไม่ได้จัดกันวันเดียวครับเขาจัดเป็นเทศกาลเลยเพราะว่าต้องมีแขกมากหน้าหลายตามาจากทั่วทุกสารทิศดังนั้นจะมีแขกค่อยๆทยอยมาวันที่1วันที่2วันที่3จนถึงวันเกิดวันจริงเนี่ยก็คือวันที่7วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายพอดีครับเป็นวันที่7แล้วก็มีผู้คนมากมายต่อแถวเข้าอวยพรกิมไทฮูหยินเลยแขกเรือนี่ก็เข้าแถวตามลำดับนะครับโต๊ะนี้โต๊ะนี้แถวนี้มีความใกล้ชิดเป็นแขกผู้ใหญ่อะไรยังไงก็จัดกันตามลำดับชื่อเสียงในการเข้าอวยพรรอบนี้ก็ถึงรอบของชอลิ้วเฮียงแล้วครับแต่โอทิฮวยเนี่ยไม่รู้ไปเมาอยู่ที่ไหนปล่อยให้ชอลิ้วเฮียงเนี่ยมาเข้าแถวอยู่คนเดียวขณะที่รอบก่อนของชอลิ้วเฮียงเนี่ยอวยพรเสร็จลงชอลิ้วเฮียงก็ได้กลิ่นหอมครับว่ามาจากหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเดินสวนกับตนเองอยู่นางเดินเฉียวกับชอลิ้วเฮียงใกล้ๆทำให้ชอลิ้วเฮียงเนี่ยได้กลิ่นชัดเจนมากชอลิ้วเฮียงเหลียวหลังตามไปแต่แล้วกลับมีเสียงดังป้าดดังขึ้นไม่ว่าใครได้ยินก็รู้ว่าเสียงเนี่ยเป็นเสียงผายลมหรือเสียงตดเนี่ยแน่ๆดีที่ว่ามันไม่มีกลิ่นแต่คนที่ตดเนี่ยชอลิ้วเฮียงรู้เลยว่าไม่ใช่เราแน่ๆแต่เสียงมันใกล้เสียเหลือเกินแต่แล้วหญิงสาวที่เดินสวนกับชอลิ้วเฮียงเนี่ยก็ช้อนตามามองชอลิ้วเฮียง แววตาเนี่ยเหมือนฝากชีวิตเอาไว้เปรียบเทียบกับเราครับถ้าเราไปอยู่ในลิฟต์เนี่ยแล้วดันมีผู้หญิงสวยคนหนึ่งเนี่ยเผลอตดออกมานะแล้วหันมามองเราแบบขอร้องล่ะประมาณนี้เราจะแมนพอที่จะรับว่าผมตดเองไหมปรากฏว่าชอลิ้วเฮียงเป็นสุภาพบุรุษแบบนั้นครับน่ารักมากๆต่อหน้าชาวยุทธทั้งงานทั้งห้องโถงนั้นชอลิ้วเฮียงจะทำให้หญิงสาวน่ารักคนนี้เนี่ยอับอายได้ยังไงก็เลยทำหน้าทำตาคล้ายยอมรับพยักหน้าผงกหัวทำหน้าเขินๆนิดหน่อยเหมือนว่าตัวเองเป็นคนตดขึ้นมาจริงๆแล้วก็รีบเดินเข้าไปอวยพรกิมไท่ฮูหยินแล้วเดินออกจากห้องโถงอย่างรวดเร็วเพื่อตามหาโอทิฮวยชอลิ้วเฮียงเดินมาตามทางในสวนก็มาถึงสวนที่เป็นภูเขาหินพบกับหญิงสาวหน้าตาดีคนที่ตดในงานคนนั้นเพราะว่านางเนี่ยแอบลอบเดินตามชอลิ้วเฮียงมานางสวมชุดเขียวบางหน้าตาหมดจดแนะนำตัวว่านางชื่อว่าเฮียแชร์นางกล่าวขอบคุณชอลิ้วเฮียงครับแล้วก็ยินดีตอบแทนพระคุณของชอลิ้วเฮียงทุกอย่างทุกอย่างจริงๆที่ชอลิ้วเฮียงต้องการถ้าชอลิ้วเฮียงไม่โง่หรือว่าฉลาดจนเกินไปเนี่ยย่อมรู้ว่าการที่ผู้หญิงต้องการจะตอบแทนทุกอย่างแปลว่าทุกอย่างจริงๆแต่ชอลิ้วเฮียงกลับขอเป็นเงิน500ตำลึงแทนเฮียแชร์ก็ย้ำว่าแน่ใจนะชอลิ้วเฮียงตอบกลับมาว่าแน่ใจนางก็เลยบอกว่างั้นคืนนี้ยามสามจะนำรางวัลมาให้แล้วนางก็ขยี้เท้าเดินจากไปพลันมีเสียงหญิงสาวอีกคนหัวเราะคิกคิกจากด้านหลังของภูเขาหินนั้นนางเดินออกมาจากหลังภูเขาหินต้องจัดว่าเป็นหญิงสาวที่สวยอีกผู้หนึ่งเลยกล่าวว่าท่านเนี่ยถือว่าเป็นคนที่โง่งมจริงๆนะผู้หญิงเขาพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยยังซื่อบื้ออยู่ได้ชอลี่เฮียงก็ตอบว่าข้าไม่ได้โง่หรอกแต่ข้าไม่ชอบถูกชวนข้าชอบชวนผู้หญิงเองมากกว่าว่าแต่ท่านเนี่ยเป็นใครนางก็ตอบว่านางชื่อเตียเกียกเกียกชอลิ้วเฮียงก็เลยทวนชื่อของนางว่าเตียเกียกเกียกนางก็บอกว่าดีมากน้องชายเพราะว่าในภาษาจีนกลางเนี่ยเกียกเกียกเนี่ยออกเสียงว่าเจเจก็คล้ายว่าเจเจแปลว่าแบบพี่สาวชอลิ้วเฮียงก็บอกว่าเฮ้ยมุกนี้มันเด็กไปหรือเปล่ามาเล่นแบบให้มาเรียกพี่สาวจากชื่อเนี่ยเตียเกียกเกียกบอกว่านางไม่ใช่เด็กแล้วนะชอลิ้วเฮียงก็เลยใช้สายตาครับสำรวจนางตั้งแต่หัวจดเท้าจนเตียเกียกเกียกเนี่ยจะต้องเอามือมาปิดร่างกายเลยแล้วก็ตอบว่าชอลิ้วเฮียงว่าจิ้งจอกราคะชอลิ้วเฮียงก็ทำท่าเหมือนว่าจะเอื้อมมือไปแล้วบอกว่าเราอ่ะคิดเชิญชวนท่านเตียเกียกเกียกเห็นชอลิ้วเฮียงอ่ะเหมือนหื่นเอาจริงก็เลยวิ่งหนีไปแล้วก็หันหน้ามาด่าว่าจิ้งจอกราคะชอลิ้วเฮียงก็ยืนอมยิ้มอยู่รู้สึกดีกับแม่นางคนนี้จังเลยแต่อยู่ๆนางก็กระโดดกลับมาชี้หน้าชอลิ้วเฮียงบอกว่าท่านน่ะเชิญชวนเราแล้วนะอย่าให้รู้ว่า ไปยุ่งเกาะแกะกับแม่นางเหียนั่นอีกนะแล้วนางก็ใช้นิ้วดีดไปที่หน้าผากของชอลิ้วเฮียงหนึ่งทีแล้วก็วิ่งไปยังมีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาอีกครับแต่ทีนี้ชอลิ้วเฮียงไม่ต้องหันไปดูก็รู้ว่าเป็นโอทิฮวยโอทิฮวยบอกว่าได้ยินว่ามีคนด่าจิ้งจอกราคะอยู่แถวนี้ก็เราก็รู้เลยว่าเป็นท่านก็เลยเดินมาแต่ได้ข่าวมาลือกันให้กระฉ่อนเลยนะว่าท่านเนี่ยบังอาจถึงขั้นไปตดในงานใหญ่เลยเนี่ยทำไปได้ยังไงต่อหน้าประชาชีขนาดนั้นชอลิ้วเฮียงก็บอกว่าเอาหน้าเสียหน้านิดหน่อยไม่เป็นไรมันคุ้มเอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังโอทิฮวยบอกว่ารอไม่ได้หรอกพรุ่งนี้เนี่ยพวกเราจะต้องรีบออกจากที่นี่กันวันนี้เลยเพราะว่ากิมเล้งจือเนี่ยทำท่าเหมือนว่าอยากจะให้โอทิฮวยขอแต่งงานชอลิ้วเฮียงก็ถามว่าเอ้าโรคเก่ากำเริบอีกแล้วเหรอหรือว่าท่านไม่ชอบนางแล้วโอทิฮวยก็ตอบว่าไอ้ชอบนะมันก็ชอบหรอกแต่คิดดูมันคงจะไม่ไหวแล้วมั้งญาติของนางก็ตั้งเยอะตั้งแยะจะให้มานั่งโขกคำนับทุกคนเนี่ยมันก็ไม่คุ้นหนำซ้ำลูกหลานของตระกูลเนี่ยบางคนน่ะอายุอยู่รุ่นต่ำกว่าเราอีกถ้าแต่งงานกับรุ่นหลานเข้าไปเนี่ยเราไม่ต้องโขกคำนับท่านอาท่านป้าอาเจกอาซ้ออาอึ้งกันทั้งบ้านเลยเหรอไม่ไหวจริงๆชอลิ้วเฮียงก็นึกถึงนัดหมายยามสามที่จะต้องมาเจอกับเฮียแชร์ที่นี่อีกก็เลยบอกว่าไม่ไปได้ปะเนี่ยโอทิฮวยก็ยื้อบอกว่าไม่ได้โอทิฮวยก็เลยพาชอลิ้วเฮียงมาที่ร้านเหล้าเล็กๆร้านหนึ่งเพื่อเป็นการหลบการติดตามของกิมเล้งจือทั้งคู่ก็นั่งดื่มโอทิฮวยก็ดื่มจนเมาไม้ตามเคยมีเหล้าก็ไม่เคยบรรยะบรรยังจนหลับลงไปกองนอนอยู่กับพื้นทำให้ชอลิ้วเฮียงต้องนั่งดื่มอยู่คนเดียวจนถึงเวลายามสามขณะที่ร้านเหล้าเนี่ยดูก็รู้ว่าปิดแล้วแต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุน้อยมากประมาณ 15-16 เนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วก็มานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวที่โอทิฮวยเพิ่งนั่งและล้มตัวลงนอนกับพื้นไปเมื่อหย่อนก้นลงมาได้แม่นางท่านนี้ก็สั่งสุรามาเพิ่มทันทีชอลิ้วเฮียงเห็นนางดื่มเยอะแล้วมันก็ดึกแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยแม่นางเป็นสาวเป็นแซ่ออกมาแบบนี้เดี๋ยวก็ถูกคนข่มเหงหรอกมากินเหล้าอย่างนี้ด้วยเมาอาจจะไปกันใหญ่นะหญิงสาวก็ตอบว่าช่างมันยังไงข้าก็ไม่ใช่คนอยู่แล้วชอลิ้วเฮียงก็ถามว่าเอ้าถ้าไม่ใช่คนแล้วท่านเป็นอะไรนางก็ตอบว่าข้าคือเงิน500ตำลึงนางบอกว่านางชื่อเฮียฮงเฮียแชร์เป็นพี่สาวนางนางเต็มใจนะที่ว่าจะเป็นเงิน500ตำลึงแก่ชอลิ้วเฮียงนำซ้ำนางเพิ่งอายุ16ปีเท่านั้นและยังเป็นสาวพรหมจรรย์อีกด้วยเล่นเอาชอลิ้วเฮียงเนี่ยแทบพ่นสุราออกมาทันทีนางก็ยังบอกอีกว่าถ้าท่านไม่เชื่อเนี่ยจะพิสูจน์ก็ได้นะชอลิ้วเฮียงบอกให้นางรีบกลับไปเลยเฮียฮงลุกขึ้นหยิบมีดสั้นขึ้นมาแล้วก็ปักหัวใจนางทันทีถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยนางคงต้องตายแน่ๆแต่นี่ต่อหน้าชอลิ้วเฮียงจะปล่อยให้หญิงสาวตายต่อหน้าต่อตามันก็เป็นไปไม่ได้ชอลิ้วเฮียงยื่นมือ จับข้อมือนางไว้ได้ทันทีเหี่ยวหงทรุดร่างลงบนอ้อมกอดของชอลิ้วเฮียงร่างกายที่นุ่มนิ่มกลิ่นที่หอมกลุ่นลมหายใจก็รุนแรงนางบอกกับชอลิ้วเฮียงว่านางรู้จักสถานที่ที่เปลี่ยวร้างไม่มีผู้คนสถานที่หนึ่งนะอยากให้ชอลิ้วเฮียงพานางไปนางบิดตัวในอ้อมกอดของชอลิ้วเฮียงงอเท้าขึ้นแล้วเตะใส่ข้อเท้าของชอลิ้วเฮียงทันทีรองเท้าที่นางใส่เนี่ยสีชมพูปรากฏว่ามีปลายแหลมของมีดเล็กออกมาเป็นสีเขียวดูก็รู้ว่าปลายมีดนั้นฉาบพิษร้ายแต่กลับถูกโอที่ฮวยที่หลับอยู่ใต้โต๊ะคว้าข้อเท้าไว้ได้นางตีลังกาถอยออกมาปากก็กล่าวว่าถ้าท่านชมชอบรองเท้าของเราข้ายกให้ก็แล้วกันแล้วนางก็จากไปโอที่ฮวยยื่นรองเท้าให้ชอลิ้วเฮียงดมถามว่าหอมไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยข้าบอกแล้วว่าพักเนี่ยดวงชะตาของท่านเนี่ยอยู่ในราศีดอกท้อระวังจะตายเพราะผู้หญิงแล้วกันชอลิ้วเฮียงก็กลับมาที่อุทยานหมื่นวัฒนาโดยลำพังเดินไปตามสวนไปยังภูเขาหินนั่นพบคนผู้หนึ่งยืนรออยู่ผมเผ้ายาวสลวยดำขลับชอลิ้วเฮียงทักไปว่าแม่นางเหียแช่เหรอข้ามาสายไปแต่ข้าคิดว่าท่านคงยังรอข้าอยู่หญิงสาวผู้นั้นหันไปกลับไม่ใช่เหียแช่ครับเป็นเตียเกียกเกียกเตียเกียกเกียกบอกว่าแน่ท่านเรียกเราว่าพี่สาวอีกแล้วสิชอลิ้วเฮียงบอกว่าท่านมารอพบข้าเหรอแต่ไม่ทราบว่าท่านน่ะมารอที่นี่นานหรือยังท่านเห็นแม่นางเหียแช่ไหมเตียเกียกเกียกบอกว่าเห็นก็เห็นนะแต่ไม่อยากบอกหรอกว่าเหียแช่น่ะอยู่ไหนเราไม่อยากให้ท่านตายเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยท่านพบผู้หญิงเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวจะตายเพราะราศีดอกท้อเตียเกียกเกียกเดินเข้ามาเอาผ้าคลุมคลุมร่างชอลิ้วเฮียงเอาไว้ภายในผ้าคลุมของเตียเกียกเกียกกลับไม่ได้ใส่อะไรเลยร่างละมุนของเตียเกียกเกียกเบียดเสียดเข้ากับหน้าอกของชอลิ้วเฮียงถามว่าท่านต้องการข้าหรือต้องการเหียแชชอลิ้วเฮียงตอบว่าเราต้องรักษาสัจจะเตียเกียกเกียกถามต่อว่าแล้วไม่กลัวว่านางจะฆ่าท่านเหรอชอลิ้วเฮียงไม่ตอบไม่ตอบแปลว่าคำตอบเตียเกียกเกียกก็เลยเอาผ้าคลุมเนี่ยออกมาคลุมตัวเองแล้วก็บอกว่าตามใจอยากจะไปตายไหนก็ไปนางก็วิ่งหายลับไปขณะที่ชอลิ้วเฮียงยังอึ้งอยู่นางก็กลับมาบอกว่าดีถือว่าท่านเป็นคนที่รักษาสัจจะหวังว่าคราวหน้าถ้าข้านัดท่านบ้างเนี่ยท่านจะรักษาสัจจะนะแล้วนางก็ชี้นิ้วไปยังแสงไฟจุดจุดหนึ่งที่อยู่ไกลๆบอกว่านางอยู่ที่นั่นแต่ขอเตือนเอาไว้ก่อนนะว่าเฮียแชร์เนี่ยใส่ตุ้มหู ต้องระวังตุ้มหูของนางไว้ให้ดีแสงไฟที่ลอดออกมาจากห้องห้องหนึ่งนอกอุทยานไม่ไกลนักชอลิ้วเฮียงเปิดประตูเข้าไปเห็นเฮียแชนั่งรออยู่นางบอกว่าท่านรักษาสัจจะอย่างยิ่งชอลิ้วเฮียงก็บอกว่าถึงจะมาช้าแต่ข้าก็คิดว่าท่านเนี่ยจะรอข้าอยู่เฮียแชบอกว่าข้ารู้ว่ายังไงท่านคงต้องมาท่านคงไม่ได้อยากได้เงิน500ตำลึงนั่นหรอกยังไงบุรุษก็ต้องการสตรีท่านเข้าใจเจตนาของข้าใช่ไหมเฮียแชนั่งอยู่เรียบร้อยผมเผ้าหวีเรียบร้อยหน้าตาแต่งเรียบร้อยต่างหูที่ใส่อยู่ก็งดงามแต่ต่างหูเป็นสิ่งเดียวที่ประดับอยู่บนตัวนางชอลิ้วเฮียงเอ่ยว่าท่านไม่หนาวหรือไงหรือไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ส่งซักหมดแล้วเหรอแต่ท่านควรจะหยิบยืมเสื้อผ้าจากน้องสาวท่านมาใส่ก่อนก็ได้นะเฮียแชร์ถามว่าน้องสาวคนไหนชอลิ้วเฮียงก็บอกว่าเอ้าน้องสาวคนเมื่อครู่ไงข้าเพิ่งพบมาเฮียแชร์บอกว่าที่ท่านเห็นคงจะเป็นปีศาจแล้วล่ะพวกข้าเนี่ยไม่มีน้องสาวชอลิ้วเฮียงหาว่านางโกหกนางก็เลยโมโหหยิบของอะไรในห้องได้ก็ขว้างปาใส่ชอลิ้วเฮียงจนชอลิ้วเฮียงต้องหลบมาจนประชิดกับตัวนางแล้วก็กอดนางเอาไว้ก้มหัวลงไซที่ซอกคอของนางเฮียแชแทบจะหยุดหายใจแต่ปากบอกว่าให้ระวังต่างหูของนางไว้หน่อยนะเพราะต่างหูของนางเนี่ยมียาพิษแล้วนางก็ถอดต่างหูออกไม่มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรคของชอลิ้วเฮียงอีกแล้วเมื่อทุกอย่างยุติลงชอลิ้วเฮียงก็มองต่างหูมรกตที่ถอดวางไว้ริมหน้าต่างถามนางว่าทำไมถึงถอดออกล่ะเฮียแชร์ก็ตอบว่าคงเพราะว่าเมื่อครู่นางก็มีความต้องการเหมือนกันชอลิ้วเฮียงถามต่อใครเป็นคนใส่ตุ้มหูให้ท่านคนที่ใส่ให้ท่านน่าจะเป็นคนที่ต้องการสังหารเราเฮียแชร์ตอบว่าข้าก็ไม่คิดหรอกว่าข้าจะลงมือฆ่าท่านได้แต่คนบงการยังส่งสตรีมาจัดการท่านอีกนะเพราะว่ามันรู้ว่าจุดอ่อนของท่านชอลิ้วเฮียงคือสตรีชอลิ้วเฮียงบอกว่าอ้าวนี่ท่านรู้จักข้าเหรอพลันก็มีมือขาวผ่องทาเล็บสีแดงโผล่พ้นมาจากขอบหน้าต่างดีดนิ้วใส่ต่างหูต่างหูพุ่งเข้าใส่ชอลิ้วเฮียงและเฮียแชร์ชอลิ้วเฮียงพลิกตัวกอดเฮียแชร์ม้วนไปเฮียแชร์มีอาการผิดปกติร้องบอกว่าเป็นนางเองชอลิ้วเฮียงขว้างโคมไฟไปทางหน้าต่างแต่ตัวเองพุ่งออกทางประตูออกไปก็ไม่พบเห็นใครมือข้างนั้นกวักเรียกชอลิ้วเฮียงอยู่ที่มุมห้องชอลิ้วเฮียงติดตามไปก็ไม่พบใครอีกนึกขึ้นได้ว่าเป้าหมายอาจจะไม่ใช่ตนเองอาจจะเป็นเฮียแชร์ชอลิ้วเฮียงกลับไปที่ห้องไม่พบร่างของเฮียแชร์แต่กลับพบมือข้างหนึ่งเป็นแค่มือข้างหนึ่งครับเหล่าซือขอเล่ากับชอลิ้วเฮียงในตอนดวงชะตาดอกท้อหรือราศีดอกท้อก็หยุดไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับคราวหน้าเรามาดูกันครับว่าดวงชะตาของชอลิ้วเฮียงที่ต้องเกี่ยวพันกับผู้หญิงมากมายและมือข้างนั้นเป็นของใคร สำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับ สวัสดีครับ